ส่วนที่จังหวัดสมุทรสงครามครับที่นั่นเขามีการจัดงานแถลงข่าวงานประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยเมืองแม่กลองครับตามครรลองวิถีพอเพียงประจำปี 2567 ครับ นายกรกฎวงสุวรรณรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมคณะได้มีการจัดงานแถลงข่าวนะครับในงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดสมุทรสงครามแชะช็อปชิมอาหารบ้านฉันชมจันทร์วันเพ็ญประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ที่อุทยานร2แล้วก็งานประเพณีลอยกระทงกาบกล้วย เมืองแม่กลองตามครรลองวิถีพอเพียงประจำปี 2567 จัดขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ที่วัดภูมิรินทร์กุดีทองที่อัมพวานะครับโดยภายในงานพบกับการออกร้านค้าต่างๆครับที่น่าเช็คอินเมนูเด่นจากเมนูดังต่างๆจากร้านค้าร้านชาวตลาดน้ำตลอดจนสินค้าโอท็อปมีการสาธิตทำอาหารไทยโบราณพร้อมทำความรู้จักกับเมนูที่หายไปจาก 3 อำเภอของจังหวัดสมุทรสงครามได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศดนตรีในสวนแล้วก็ความเข้มขลังกับพิธีอาบน้ำเพ็ญในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะนี้ด้วยนะครับรวมทั้งกิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างก็คือการประกวดนางนพมาศการประกวดกระทงชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการประกวดรำวงตามบทร้องเพลงพื้นบ้านชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับพร้อมกับรับชมขบวนอัญเชิญพระประทีปพระราชทานและร่วมชมกระทงกาบกล้วยกว่า 100,000 ใบปักธูปชุบน้ำมันยางจุดไฟมาปล่อยครับให้ลอยไปตามท้องน้ำของแม่น้ำแม่กลองตลอดสายอย่างสวยงามใครว่างในช่วงสัปดาห์กลางเดือนพฤศจิกาครับไปเที่ยวงานลอยกระทงที่สมุทรสงครามได้ครับ